เป็นบ่อน้ำดั้งเดิม
ครับ
เป็นบ่อน้ำดั้งเดิมแล้วซึ่งเราก็มาแค่ปล่อยแบบธรรมชาติตกแต่งนิดหน่อย แล้วเราทำเป็นระบบ
อืม
fishing เหมือนกับให้ลูกค้าที่อยู่ในโครงการเนี่ย
ครับ
สามารถมาพักผ่อนตกปงตกปลาได้ใช่ครับ
อ๋อเราไม่ขายแต่เราอยากจะให้ไว้เป็นพื้นที่ส่วนรวมของลูกค้าในโครงการเฉพาะของเราเลยอย่างนี้ไหม
ไม่ขายครับไม่ขาย ครับผม ครับเราเราเราข้างหน้าเนี่ยเราเราจัดโซนให้กว้างขึ้นมาอีก
ครับ
ก็เกือบสี่เมตร
ครับ
ไว้นั่งมีสวนหย่อมทำสวนหย่อมรอบบริเวณเลย
อืม
เพราะว่าเรากันไว้สองเมตรอีกข้างๆรอบที่เลย
อ๋อ ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพาไปชมแปลงที่ดินครับที่อยู่ในเขตของตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ครับติดกับถนนเส้นสี่เลนเส้นนี้เลยนะครับถนนเส้นเนี่ยจะเป็นถนนเส้นทับใต้นะครับซึ่งอยู่ใกล้กับวัดมาลัยทับใต้นะครับผมแล้วก็แปลงเนี่ยต้องบอกว่าด้วยทำเลต่างๆเนี่ยสวยจริงๆเพราะว่าติดกับริมถนนเส้นนี้นะครับใครที่สนใจนะครับที่ดินในของอำเภอหัวหินเดี๋ยวเรามาชมแปลงนี้กันเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทางด้านของคนที่เขาทำโครงการเนี่ยมาช่วยบรรยายให้ให้รายละเอียดนะครับกับคนที่สนใจที่ดินนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปชมกันครับพี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อ
อ๋อผมชื่อเต้ยครับเป็นผู้จัดการดูแลในส่วนที่ดินแบ่งแยกแบ่งขายราคาถูกแปลงนี้
ครับ จากที่นี่ครับอ่าเส้นทางไปถนนเพชรเกษมเนี่ยไปยังไงครับ
ตรงไปเลยนะครับตรงไปปุ๊บเจอแยกไฟแดงแล้วก็ตรงไปประมาณห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลเมตร
ครับจากรวมกันก็เป็นที่ประมาณเก้ากิโลเมตรถึง
โอเคถ้าเก้ากิโลเนี่ยเก้ากิโลเมตรเนี่ยก็จะถึงกับเส้นถนนเพชรเกษมเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเส้นถนนหลักของหัวหินปราณบุรีเนี่ยจะอยู่ราวประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
ว้าวสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็แต่ละแปลงเนี่ยจะติดกับเส้นถนนเส้นนี้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นทำเลค้าขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีเลยครับทำธุรกิจ
อ่า ที่บอกว่ามีห้องเช่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกอของคุณหนูบ้านคุณหนูครับ
อืม โอ้แล้วก็ด้านหน้าของโครงการอันนี้ก็มีไฟฟ้าไฟสว่างสองทางเรียบร้อยอันนี้ไฟสามเฟสผ่านเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผ่านเลยครับสบายครับแล้วก็มี
ครับ แล้วเรื่องของน้ำที่นี่อ่าน้ำประปาผมจะถามเลยเป็นยังไงบ้าง
ประปา ประปา ประปาส่วนของภูมิภาคเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีของหมู่บ้านเดินสายคู่กันได้มาเลยครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้อันไหนครับ
อ๋อ โอเคก็ถ้าว่าที่นี่ครับจะมีน้ำประปาทั้ง
ครับ ครับ
ภูมิภาคแล้วก็ของหมู่บ้านแล้วแต่คนจะเลือกใช้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้เป็นน้ำประปาภูมิภาคกันนะเนาะประมาณนั้นอืมอันนี้ถือว่าดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยคือตอนเนี้ยครับถนนเนี่ยที่ดินกับถนนของเราอะเราจะเหมือนจะสูงกว่าถนนซะด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าเราซื้อที่ดินปุ๊บเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เนาะมาถึงปุ๊บก็เตรียมตัวที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยเพราะว่ามันเสมอถนนอยู่แล้ว
ครับ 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 เรา ต้องบริการลูกค้าไม่ให้ลูกค้ามาลงทุนอะไรเพิ่มอีก
อ
เพียงซื้อืปุ๊บเนี่ยคุณสามารถปลูกบ้านได้เลย
ม ว้าว ถือว่าเป็นการเลือกทำเลที่สวยด้วย แล้วก็โครงการเองเนี่ยก็มีความพร้อมที่ให้ลูกค้าซื้อปุ๊บแล้วก็ปลูกสร้างบ้านได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
เนาะอันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อแล้วทำอะไรได้บ้างครับผม
อันนี้จะทำในเชิงธุรกิจก็ได้ร้านขายขายขายของก็ได้
ครับ ครับ
ครับหรือว่าจะทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้ทำเป็นห้องเช่าก็ได้
ครับผม อืม
แล้วแต่จะ อาชีพแต่ละบุคคลที่อยากจะลงทุน
ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วในโครงการเนี่ยพี่เต้ยเองเนี่ยเปิดเอาไว้ทั้งหมดเป็นสองโซนใช่ไหมครับโซน A กับโซน
ใช่ครับมีโซน A
B
B ครับ
ซึ่งโซน A เนี่ยจะเป็นโซนธุรกิจที่ติดกับถนนเส้นทับใต้
ถูกต้องครับ
เสร็จแล้วโซน B เนี่ยจะเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังที่เหมาะกับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว
ถูก
ทีนี้ในโซน A เนี่ยครับที่เราบอกว่าติดกับถนนเส้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่แปลงครับพี่
มีทั้งหมด เจ็ดแปลงครับ
เจ็ดแปลงนะครับผมอ่าแต่ว่าเราจะติดถนนหลักเนี่ยอยู่ประมาณราวๆสี่แปลงนะครับ
ครับผม สี่แปลง ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นทำเลค้าขายเลย
ใช่ครับ A เอ หนึ่ง เนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ด
ครับผม
นะครับติดกับทางสาธารณะสองด้านเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ราคาหนึ่งไร่เจ็ดล้านเก้าครับ A เอ
ผม
สอง เอ สาม เนี่ยประมาณยี่สิบหก ยี่สิบห้า
ว้าวอ่าครับ
ราคาหกล้านเก้า
หกล้านเก้าเท่านั้นโอเค
ครับส่วน เอ สี่ นี่จุดเด่นก็คือหน้ากว้างที่จะสี่สิบห้า
ครับ ครับ
แล้วติดลำห้วยสาธารณะ
โอ้ ว้าว ก็คือว่าด้านข้างของแปลง เอ สี่ เนี่ยจะมีลำห้วยสาธารณะด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วลำห้วยเนี่ยมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีไหม ขออนุญาตพี่
มีครับมีตลอดทั้งปีแต่ว่าไม่เยอะนะฮะเป็นห้วยระบายน้ำออกไป
ครับผม อ
คืรับ
มก็เอาเป็นว่าเราได้ส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นสาธารณะที่ติดกับด้านข้างเนาะประมาณนั้นก็จะกั้นระหว่างแปลงเรากับแปลงของเพื่อนบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันก็จะมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีได้ถนนเส้นหลักหนึ่งเส้นแล้วก็ได้ถนน
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
เอ่อ ได้ลำห้วยอีกหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ว้าว ถือว่าดีมาก
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของด้านหน้าเนี่ย สี่แปลงเนี่ยราคาประมาณนี้แล้ว แล้วด้านหลังอะครับ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าโซน A
ด้านหลังนี่เอาที่เอาง่ายๆเปิดตัวครั้งนี้ผมพิเศษให้เลย
จะ ครับ
สามไร่สิบล้าน
สามไร่สิบล้าน
เอาไปเลยสิบล้านไปเลย
แล้วก็คือ สามไร่เนี่ย คือด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนเส้นสาธารณะภายในนี้นะครับที่กว้าง
ครับ ใช่ครับ
หก เมตร
ใช่ครับ
แล้วด้านท้ายล่ะครับพี่เห็นเหมือนมีถนนอีกเส้นหนึ่งหรือ
ด้านในมี ลำคลองลำคลองเป็นห้วยสาธารณะ
อ๋อเป็นลำห้วยสาธารณะว้าว
สาธารณะครับผม
อันนี้คือมีน้ำด้วยไหมครับในลำห้วยนี้
มีครับมีครับแต่ว่า ไม่มีคำว่าท่วมนะคือน้ำเอ่อเวลาฝนตกเลยเนี้ยมันก็จะไหลลงคลองไปตามธรรมชาติของมัน
ครับ อืม
เพราะเป็นคลองระบายน้ำ
ครับผมอ๋อ
ครับผม
ก็เท่ากับว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่ามีลำห้วยด้วยอะไรด้วย แปลงนี้ก็ถือว่าเหมาะเนาะ
เหมาะครับเหมาะครับเหมาะครับ
อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ว้าว ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแปลงนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย สามไร่เนี่ยราคาไปแค่ สิบ ล้านเท่านั้นทั้งๆที่จริงแล้วราคาประเมินเนี่ยต่อไร่เนี่ยสูงมาก
ครับ ใช่ครับ
ว้าว
สาธารณะเพราะนี้ที่ที่เราขายเนี่ยมันอยู่ในโซน A ของแปลงโฉนดเดียวกัน
ครับผม
เพราะเนื่องจากว่าเราแบ่งแล้วเนี่ยสามไร่เนี่ยอยู่ท้าย
ครับ
นะครับเราก็เลยจัดโปรโมชั่นไปเลย
ครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับ ตอนท้ายของโซน A เนี่ยเหมือนจะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งสระน้ำลูกนี้นะเป็น
ครับ
เอ่อ ที่ของใครขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
เอ่อที่เป็นที่ของเจ้าของโครงการนี่แหละครับนะฮะ
ครับผม
ทำเป็นระบบฟิชชิ่งเหมือนกับให้ ลูกค้าที่อยู่ในโครงการเนี่ย
ครับ
สามารถมาพักผ่อนตกปงตกปลาได้
อ๋อ ถ้างั้นผมตีความง่ายๆก็แล้วกันเนาะเหมือนกับว่าอันเนี้ยเราจะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งที่อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างโซน
ใช่ครับใช่
A กับโซน B
ครับผม
ซึ่งเป็นของเจ้าของที่นี่แหละเราไม่ขาย
ใช่ครับ ไม่ขายครับไม่ขาย
แต่เราอยากจะให้ไว้เป็นพื้นที่ส่วนรวมของลูกค้าในโครงการเฉพาะของเราเลย
ครับผม ครับครับครับ
แล้วก็เจ้าของอยากจะพัฒนาทำเป็นเอ่อมีปล่อยปลาไปแล้วก็ให้ทำเป็นลักษณะของ
ครับ
fishing เผื่อใครอยากจะมาพักผ่อน
ครับให้สำหรับลูกค้า เราข้างหน้าเนี่ยเราเราจัดโซนให้กว้างขึ้นมาอีก
ครับ
ก็เกือบสี่เมตร
ครับ
ไว้นั่งมีสวนหย่อมทำสวนหย่อมรอบบริเวณเลย
อืมอ๋อ
เพราะว่าเรากันไว้สองเมตรอีกข้างๆรอบที่เลย
ครับก็ตรงบ่อน้ำลูกนี้คือที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ที่พี่เต้ยบอกว่าจะมีการปรับปรุงพัฒนาเป็นลักษณะของปล่อยปลาไปแล้วก็สามารถที่จะมานั่งตกปลาเย็นๆสบายอารมณ์แล้วก็ตรงด้านนี้จะปรับเป็นสวนหย่อมด้วยใช่ไหมครับผม
ครับ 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 ใช่ครับ
อืมตรงตรงระหว่างแนวริมของด้านเนี่ยครับจะเป็นพื้นที่ส่วนที่เราจะยกให้เป็นส่วนรวมเนี่ยประมาณรัศมีเท่าไหร่ครับ
สองเมตรครับไว้สำหรับวิ่งออกกำลังกาย
ประมาณสองเมตร อ
เผื่อืใครจะมานั่งเล่นอะไรนั่งได้หมด
ม ครับ
ส่วนด้านหน้าแล้วก็อยู่ทางด้านนู้นเหมือนกัน
อ๋อโอ้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าบ่อลูกนี้สระสระลูกเนี่ยคือเหมือนกับว่าได้ติดกับทางด้านถนนสาธารณะแล้วก็จะมีพื้นที่ของส่วนรวมอีกบ่อนี้ผมมองดูแล้วลูกใหญ่มากเลยนะพี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับบ่อนี้
ครับ หกไร่ถึงเจ็ดไร่
หกไร่ถึงเจ็ดไร่แม่เจ้านี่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 เป็นสระน้ำเป็นบ่อน้ำหรือว่าเป็นทะเลสาบครับ
ครับ ครับ <laughs> เป็นบ่อน้ำธรรมชาติตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว
ว้าว อารมณ์ดีมากผมถือว่าลูกค้าที่อยู่ในโครงการนี้แบบโชคดีมากเลยนะครับที่ได้พื้นที่ส่วนรวมที่แบบสามารถมาใช้ประโยชน์ได้เป็นสระน้ำแบบนี้แล้วลมพัดแบบคือได้ไอน้ำมาเนี่ยเย็นมาก
ครับ ครับ
ใครว่าที่หัวหินน่ะอากาศร้อนเนี่ยผมว่าไม่จริงเลยเพราะว่าตอนนี้แบบลมพัดเย็นดีจริงๆเลย
โซนโซนบีเนี่ยเป็นเหมาะเหมาะสำหรับที่ว่าปลูกบ้านแล้วพักผ่อน
ครับอืมว้าวใครได้ใครได้ที่ใกล้ตรงเนี้ยผมถือว่าโชคดีนะครับแล้วทีนี้ตรงโซน
อากาศ
B เนี่ยครับผมมีจำนวนอยู่ประมาณราวๆกี่แปลงครับ
แปดแปลงครับ
แปดแปลงนะครับผมแล้วโซน
ครับผม
B เนี่ยถูกออกแบบไงครับพี่
เป็นรูปตัวยู
เป็นรูปตัว U
อ่าถนนนะครับเป็นรูปตัวยู
ครับผม
นะครับถนนเนี่ยเอ่อมีสองมีสองช่องเอ่อสองสองช่องทางเป็นทางสาธารณะยกให้หมดเลยหกเมตร
อ่าสองช่องทาง ครับผมเราก็สามารถวนถึงกันได้ก็เลยเป็นรูปตัว U
นะครับ วนถึงกันได้แล้วก็ทะลุออกทางออกข้างด้านหลังได้อีก
ครับจะเริ่มต้นขนาดเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่ใช่ไหมครับผม
ครับหนึ่งไร่ถึงสองไร่โดยประมาณ
อ่าหนึ่งไร่ถึงสองไร่โดยประมาณแล้วเรื่องของราคาเป็นยังไงครับพี่
เอานี้ช่วงเปิดโต
ครับผม
นะครับเปิดโครงการ
ครับ
หนึ่งไร่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ฮะ พี่เมื่อกี้ด้านหน้าราคาอีกราคาหนึ่งด้านหลังนี้เป็นอีกราคาหนึ่งเลยเอาจริงๆนะพี่โซนโซนหลังเนี่ยผมก็ชอบนะเพราะว่าเราได้เห็นวิวเขาบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านดูแล้วไม่เปลี่ยวเลย
ครับ ครับ ใช่
แล้วเอาจริงๆนะโซน B เนี่ยไม่ได้ไกลจากเส้นถนนสี่เลนเมื่อกี้เลยคือเข้ามาแค่นิดเดียวก็มาถึงโซน
ใช่ครับ ใช่ครับ
B แล้วแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสระน้ำที่แบบใหญ่กว้างถึงหกไร่เจ็ดไร่อีกต่างหากเนาะแล้วก็
ครับ ครับ ครับครับ
ตรงด้านเนี่ยเมื่อกี้ผมแอบมองเห็นว่ามันมีรถวิ่งอยู่ไวๆอันนี้คือ
เนี่ยฮะตรงเห็นไฟนะจะเห็นไฟนะนั่นน่ะนั่นไฟไฟ
อ่าไฟสว่างสองทางที่เป็นแถวไปแถว
อ่าไฟสองถนนใช่ครับใช่ครับ
อ๋อน่ะมีรถวิ่งอีกแล้ว
ใช่ครับ
อันนั้นคือ
ถนนที่เชื่อมต่อกับบ้านทับใต้เลยถนนลาดยาง
อ๋อโอเคเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับถนนบ้านทับใต้เราสามารถทะลุเส้นทางนี้ได้
ทะลุ ไปหัวหินทะลุชามได้เลยครับ
ครับแล้วจริงๆแล้วเรามีถนนออกไหมครับทางด้านนี้
อ๋อครับมีเราเราเราเดี๋ยวทำให้ตรงนี้ฮะตรงเชื่อมทางแปลงโซน
อ๋อ ครับ
B บี หก
อ๋อตรง บี หก ก็คือตรงด้านมุมนู้นเอาง่ายๆว่ามุมนู้น
ใช่ครับใช่ใช่
เราจะเปิดถนนสาธารณะแล้วก็ไปชนเลย
ฮะหกเมตรเข้าไปเลยใช่ครับ
ถ้ากับว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ออกทางด้านโซน A ด้านหน้าผมออกทางด้านนี้
ออกทางนี้ก็ได้ ใช่ครับ
ใกล้นะใกล้นะ
ใกล้ใกล้กว่าใกล้กว่าครับ
ว้าวถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงด้าน อันนี้คือเป็นถนนแนวเขตที่ว่าทำเป็นรูปตัว
ครับ
U ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ถนนตรงด้านเนี่ยรูปถนนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยที่เป็นดินหรือว่าเรามีการปูหินคลุกอะไรให้ยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวผมลงหินสเปค
ครับ
แบบนั้นเลยนะครับปูให้
อ่าเหมือนกับทางเข้ามาก็คือเป็นหินสเปค
ใช่ครับวันที่สี่เนี่ยฮะวันที่สี่เนี่ย
วันที่สี่นะครับ
ตุลาเนี่ยครับ
ทำไมต้องเป็นวันที่สี่ครับพี่
เอ่อผมให้รังวัดเข้ามา
ครับ
เพื่อทำจดให้ชัดเจนเราจะยกให้เป็นทางสาธารณะไงฮะ
อืม อ๋อ
ยกให้เป็นทางสาธารณะเลย
ว้าว
ครับ
ดีดีมากเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะได้ซื้อที่ดินแบบตาบอดนะครับพี่
ครับ ใช่ครับครับ
ทีนี้ก็คือว่าพี่บอกว่าเดี๋ยววันที่สี่เนี่ยก็คือจะเข้ามารังวัดส่วนตอนเนี้ยแนวขอบเขตที่เราทำไว้เนี่ยก็คือว่าเราทำรูปผังตามคอมพิวเตอร์วางจัดผังเอาไว้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้ววันที่สี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาดูเนี่ยคุณจะได้เห็นเลยว่ามีหลักหมุดที่เป็นเลขหมุดตอกปักปักปักอย่างนี้เลยเนาะประมาณนั้นครับผม
ถูกครับครับใช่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 ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่บอกว่ารังวัดวันที่สี่ตามกระบวนการขั้นตอนของกรมที่ดินแล้วเนี่ย
ครับ
กว่าจะแบ่งแยกโฉนดแล้วเสร็จเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ สองถึงสาม เดือนหรือว่าภายในเก้าสิบวัน
ครับเดือนธันวาฮะเดือนธันวา
ธันวาอ่ะก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูวันที่สี่นี้แล้ววางเงินจอง
ครับธันวา สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะนัดกันโอนประมาณราวๆเดือน
ครับ เดือนธันวา
ธันวาคม
ครับ
อ๋อเดือนนี้เดือนอะไรนะครับพี่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
กันยา ครับ
ประมาณราวๆสามเดือนเท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยวางเงินจองเอาไว้แล้วแล้วก็ยังมีระยะเวลาวางแผน
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ผมว่าดีมากเลยนะพี่เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วเขาบอกว่าเอ้ยฉันกลัวไม่ทันกว่าญาติฉันจะมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดอยากซื้อขึ้นมาทำยังไงเพราะว่ากว่าตัวเองจะบินกลับมาเพราะเนื่องจากว่าคนต่างชาติเขาก็จะต้องให้สามีเข้ามาด้วยเนาะประมาณนั้น
ครับ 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 ครับ
ก็วางแผนได้เลยว่าเดือนธันวามาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็มาโอนที่ดินกันได้เลยเนาะประมาณนั้นอืมเอาจริงนะผมอยากให้เนี่ยนัดกับทางด้านพี่เต้ยแล้วก็เข้ามาดูในโครงการนี้เพราะว่า
ครับ
มันจะได้ feel ได้ความเหมือนอย่างที่ผมเห็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยก็จะได้รู้เลยว่าโอเคถ้าตัวเองสนใจที่ดินในโครงการนี้ แล้วชอบแปลงไงก็มาเลือกมาชี้กันได้เลยเนาะประมาณนั้นและที่สำคัญเอาจริงๆนะเดิมไหมพี่
ใช่ ดินเดิมครับดินเดิมเลยนะฮะบริสุทธิ์ครับพื้นที่แปลงนี้บริสุทธิ์ครับ
ดินเดิม แล้วก็ไม่มีการขุดหน้าดินไปขายไม่มีทำอะไรเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี
เพราะว่าที่ผมเห็นเนี่ย อยู่แล้ว
ครับ
ลูกค้าซื้อเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาถมเพิ่ม
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะถมเพิ่ม เพื่อที่จะจัดวางผังเล่น
ก็
layout กับบ้านของตัวเอง อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่บอกเนี่ยคือเหมือนว่าพออยู่ด้านหลังเนี่ยหนึ่งไร่ราคาอยู่เพียงแค่
ครับ ครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
หนึ่งล้านห้าแสนอันนี้คือรวมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหมครับว้าว
ทุกอย่างครับรับโฉนดกลับได้เลย
ผมถือว่าน่าน่าสนใจนะสำหรับในเขตของอำเภอหัวหินนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เราเป็นโครงการที่ขายที่ดินเปล่าใช่ไหมครับพี่ครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ส่วนเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านี่เป็นยังไงครับ
เอ่อน้ำประปาเนี่ย มันสามารถที่จะเดินเข้ามาได้เลย ถ้าเราไปแจ้งที่เราจะใช้
ครับ ครับผมอืม
ครับ จะของหมู่บ้านหรือของประปาส่วนภูมิภาคได้หมดครับ
ครับผมแล้วเรื่องของไฟฟ้าล่ะครับผม
ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ ติดต่อการไฟฟ้าได้เลย
ครับก็
ขยายเขตเข้ามาได้หมด
เอาง่ายๆชัดๆพี่เต้ยไม่มีหลอกลวง
ไม่มีครับ
คือที่ดินแปลงนี้บอกว่าขายที่ดินเปล่าก็คือขายที่ดินเปล่าเราก็บอกชัดเลยว่าณตอนเนี้ยคือเรื่องของไฟฟ้ากับน้ำประปาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าโครงการก็ลูกค้าสามารถที่จะมาซื้อแล้วก็แจ้งไปขอขยายเขตได้
ครับ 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 ได้เลยครับได้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้ด้วยเนี่ย
ครับ
บางทีราคามันอาจจะสูงขึ้นไปอีกเนาะตอนนี้เราขายในราคาที่แบบว่าเป็นราคาที่ดินเปล่า
ใช่ครับ ตรงนี้ขอแจ้งนิดนึงว่า
ครับ ครับ
ถนนที่ลงหินสเปคเนี่ย
ครับ
อันนั้นคือทางสาธารณะดั้งเดิม
ทางสาธารณะดั้งเดิม
อ่าเขาถึงขยายเขตให้หมดทุกอย่างไฟฟ้าได้เลยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะยกให้วันที่สี่เนี่ย
อ๋อโอเค ก็ อ่ะโอเคข้างหน้าตรงนั้นทางสาธารณะดั้งเดิมขยายเขตอันนี้เรากำลังจะยกให้ในวันที่สี่นี้
ครับ ครับ
ใครไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยววันที่มาโอนกันดูหน้าโฉนดเลย
ได้ครับ
ถ้าไม่ขึ้นถนนสาธารณะ
ครับ
ไม่ต้องโอน
ใช่ครับ
ไม่เสียค่าปรับ
แถมเงินกลับบ้านให้อีกด้วย อ่า
ว้าวถือว่าดีมากอ๋อแล้วก็นิดนึงพี่เมื่อกี้ที่ที่ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ครับ
ที่พี่บอกว่าบริเวณโซนเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะมีลานพักอะไรสักอย่างหนึ่งครับพี่
ครับ อ๋อ เป็นลานลานสุขภาพ
ลานสุขภาพครับ
นะครับแล้วก็ลานพักผ่อน
ครับ
ทำเป็นสวนหย่อม แล้วตรงนั้นก็จะมีร้านอาหาร
อืมร้านอาหารเดี๋ยวก่อนตอนนี้ยังไม่มีแล้วพี่รู้ได้ไงว่าร้านอาหารจะมา
ครับ อ๋อ เขาเอาง่ายๆเลยคือคือคือเป็นญาติทางเจ้าของโครงการ
ครับผม
แล้วเขาเปิดร้านอาหารที่ราชบุรีอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็จะเลยมาทำที่นี่เลย
อืม
เพราะบ้านปลายชีวิตเขาก็มาตั้งหลักที่นี่แล้ว
ครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ติดต่อเรื่องของที่ดินอะไรเราก็วางแผนเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว ครับ ครับ
ว้าวถือว่าดีเนาะเวลาที่จะกินจะอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปไกลอ่ะโอเคสมมุติว่าถ้าเกิดร้านอาหารเนี่ยอ่ายังมาไม่ทันใจรู้สึกว่าวันนี้ซื้อละแล้วอยากจะเข้ามาปลูกต้นไม้อยากจะมาอะไรเลยอย่างเงี้ย
ได้ครับได้เลยได้เลย ครับครับ ครับ
เรื่องของการหาของกินต่างๆบริเวณเขตนี้ไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลครับ สามกิโลเซเว่น ตรงไปนะครับ
ครับ
ถนนไฟแดงเนี่ย สามกิโล
อืม
พอถึงนั้น สี่กิโล มีเซเว่นอยู่สองที่กับซีเจ
ครับผม โอเค
และมีตลาดนัด อาทิตย์หนึ่งมีสี่วัน
เป็นตลาดนัดทับใต้
ใช่ครับ
อ่าระยะทางก็อยู่ประมาณราวๆสามกิโลสี่กิโลได้นะครับว้าวถือว่าดีเลยแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าพี่เต้ยบอกว่าอยู่ใกล้กับทางด้านถนนเพชรเกษมเนี่ยเพียงแค่อยู่ราวๆประมาณกี่กิโลนะครับพี่
สี่กิโล สามกิโล ครับ ครับ เอ่อ ห่างจากเพชรเกษมอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโล
ครับผม ยี่สิบห้ากิโลแต่ถ้าเกิดว่าห่างจากเส้นถนนหัวหินปราณบุรีเนี่ยก็เพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ก็ถือว่าใกล้อีกถ้าเกิดว่าใครที่จะล่องลงใต้เนาะ
ใช่ครับ แต่พูดถึงว่าเอ่อ
ครับ
ยี่สิบห้ากิโลนี่คือถึงชายหาดนะ แต่ถ้าถึงถนนเออถ้าเกิดจากนี้ไปเนี่ยถึงถนนเพชรเกษมเก้ากิโล
อ๋อ จากที่นี่ไปถึงถนนเพชรเกษมเนี่ยก็คือเก้ากิโลนะครับ
อ่าถนนเลย ครับถ้าถึงชายหาดอะยี่สิบห้า
โอเคชายหาดยี่สิบห้านะครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ไกลนะเวลาที่เราอยากจะไปทะเลก็ขับรถไปครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมาแล้วถนนเส้นเนี่ยเป็นถนนเส้นโล่งๆด้วยผมว่าขับรถเนี่ยทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว
ครับ ครับ มันมีไฟลายทางหมดเลย
อืมแล้วก็เมื่อกี้ผมลองจับระยะดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามาจากที่กรุงเทพจากเขตของบางขุนเทียนเพราะว่าอยู่ใกล้โซนเราแล้วเนาะพระรามสองวิ่งมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาสองชั่วโมงกว่าๆเองมันประมาณราวๆร้อยแปดสิบกิโลเมตรเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ ใช่ครับครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเห็นคร่าวๆในแมปพิกัดเนี่ย โครงการนี้ตั้งอยู่ตรงไหนให้ search คำว่าอะไรได้ครับเราอยู่ใกล้กับอะไรที่สุดแล้ว
เอ่อวัดมาลัยทับใต้
วัดมาลัยทับใต้ครับผม
ครับห่างกันแค่สามสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรอ่ะพอคุณ
ครับ
search เข้าไปปุ๊บแล้วคุณก็ดูเลยนะครับริมถนนตรงด้านนี้ว่าโครงการเนี่ยจะอยู่ริมถนนเลยใกล้กันมากเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับพี่
ครับครับ วันนี้จะทำโปรโมชั่นสำหรับคุณรัชนนท์มาเปิดโครงการให้ผมนะครับ
ครับ ครับ
ถ้า ลูกค้าท่านใดซื้อเกินห้าไร่เฉพาะแปลงนี้นะโซน B นะ
ครับผม
ผมมีส่วนลดให้อีก
ว้าว เยอะไหมพี่
ก็ ก็โอเคเลยฮะ
ก็โอเคเลยนะอ่ะ
เกือบ เกือบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคถ้าเกิดวันนี้นะครับพี่เต้ยรับปากผมแล้วนะใครที่ดูมาจากช่องทำเลดีนะครับผมแล้วก็ในโซน
ห้าห้าไร่นะฮะ
B ซื้อเกินห้าไร่เนี่ยเดี๋ยวลดให้มากกว่า
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโห
ครับ
พี่ขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆเลย
ครับ ยินดีเช่นกันครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราจากลาแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ติดต่อที่พี่เต้ยนะครับผม
ครับ ครับครับ
รบกวนขอเบอร์สักหน่อยครับพี่
ได้ครับเอ่อเบอร์ผมนะครับติดต่อได้ก็คือ
ครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์
ครับ
หก หก สี่
ครับ
สาม หก สอง แปด
อ่าตอนนี้
และอีกเบอร์หนึ่งของคุณหนูนะครับเดี๋ยวเราลงในในในนั้น
ครับ ได้เลยได้เลยครับพี่โอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังสนใจแปลงนี้และที่สำคัญเอ่อเรายื่นแบ่งแปลงวันที่สี่กว่าจะโอนกันประมาณเดือนธันวาใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเวลากลับมาโอนสามารถวางแผนได้
ครับ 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 อ๋อแทรกแทรกเดี๋ยวนิดนึงก็คือ บี หนึ่ง เนี่ยเป็นลูกค้าชาวอังกฤษนะครับบินมาจองแปลงนี้เลย
ครับ ฮะ
จองแล้วครับจองแล้วจองแล้วครับแล้วก็วันเดือนธันวานี้เราโอนกันเลยส่วนบี
จองแล้ว โอ้ ว้าว
สอง ก็จองแล้วครับ
ครับ
ครับ
โอ้นี่ไวมากๆถ้างั้นตอนนี้ลูกค้าที่อยากจะได้
ครับเมื่อเร็วๆนี้ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็รีบนิดนึงอยากให้เข้ามาชมสถานที่กันนะครับแล้วสนใจก็โทรหาพี่เต้ยเลยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
โอ้พี่เต้ยสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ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 